สวัสดีค่ะ มากินส้มมะขามน้อยกับปาลิดาเด้อค่ะ น้ำปลาร้านัวๆมาแล้ว บักขามน้อย บักขามน้อย ฤดูกาลมะขามน้อยนะคะนี่ เราก็จะผสมกับอะไรนี่ พริกป่น ผงชูรส ข้าวคั่ว น้ำตาล กุ้งแห้งป่น เดี๋ยวเราจะมาผสมกัน มาทานกับปาลิดานะคะ มาพี่น้อง มะขามน้อย น้ำจิ้มอร่อยที่สุดในสามโลก มันจะบ่แซ่บจั่งใด ทั้งปลาร้านครสวรรค์อย่างนัว ใส่กุ้งแห้งอีก น้ำตาล ข้าวคั่วอีก จั่งใดก็บ่ยั้นเด้อเนี่ย มีแนวแก้อยู่นี่ เฮบูบอยไปเด้ เออ กินแล้วเลิกอดีตเนาะ เป็นเด็กน้อยหาพริกเกลือยากยากเลย ผู้เฒ่าเพิ่นบ่อยากให้เอาพริกไปเด้อ กัดไปน้ำลายพุ่งไปเว้ย มือคือสั่นเนาะบัดเนี่ย เปรี้ยวดีว่ะ ก็เปรี้ยวอยู่ระดับหนึ่งแหละ เพราะว่าน้ำจิ้มมันแซ่บหลาย โอ้โห กินหลายปานนี้จะได้ออกจากบ้านได้บ่เนี่ย กินแล้วก็นอนอยู่เฮือนบ่เป็นหยังหรอก โอ้ย บ่แม่นสิหมดเคิ่งหนึ่งแล้ววะเนี่ย โอ้ย เข้าขั้นกินวิบากไหมเนี่ย ทั้งแซ่บ ทั้งตื่นเต้น ทั้งอยาก ทั้งยังใด แนวจิ้มมันแซ่บเนาะ พอยังคะพี่น้อง ดื่มน้ำล้างคอไปด้วย โอ้ย น้ำจั่งใดเข้าหลอดลมไปเลยเนี่ย ลาไปก่อนเด้อพี่น้อง <coughs> เอามาให้เบิ่งพอเพลินๆ ม่วนๆ แซ่บๆ นัวๆ พอได้ต่อมน้ำลายก็ได้เฮ็ดงานเด้ บาดนี้ working แล้วเด้บาด <coughs> Thanks so much for visiting my channel. See you next video. Bye bye.